สำหรับนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังกลุ้มใจเลยนะคะว่าลูกไม่ยอมเขียนลูกไม่ยอมวาดอยากหาอะไรให้ลูกทำแล้วลูกไม่ทำนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเขียนนะคะ เรื่องที่ว่าลูกไม่เขียนก่อนหน้านี้แม่โก้ก็เจอปัญหานี้เหมือนกันค่ะนะคะจริงๆแล้วนะคะส่วนตัวสำหรับแม่โก้นะคะการที่ลูกไม่เขียนไม่ได้หมายความว่าลูกไม่ชอบนะคะหมายความว่ายังไม่ถึงเวลาที่ลูกพร้อมนะคะหมายความว่ายังไงก่อนหน้านี้นะคะน้องมิกกี้ ก็ไม่ยอมเขียนเหมือนกันนะคะทีนี้ค่ะมีอยู่วันหนึ่งค่ะเนื่องจากว่ามีการเรียนออนไลน์นะคะเพราะว่ามีวิกฤตการณ์เกี่ยวกับโควิดตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะทีนี้ค่ะพอแม่ดูคลิปของทางโรงเรียนแล้วนะคะมีความรู้สึกว่าถ้าสำหรับเด็กปกติก็คงจะพอได้อยู่นะคะแต่ทีนี้สำหรับลูกเรานะคะ ไม่ทันแน่นอนนะคะเนื่องจากว่าน้องมิกกี้ได้มีโอกาสได้เรียนร่วมกับห้องเรียนปกตินะคะทีนี้ค่ะแม่โก้ทำอย่างไรนะคะก็ เอาคลิปอะค่ะยกตัวอย่างในเรื่องของสระนะคะภาษาไทยสระอีแม่โก้ก็ลองมาทำเป็น Presentation นะคะง่ายๆค่ะ ทีนี้การทำสื่อให้ลูกนะคะแม่โก้ก็จะมีเส้นบรรทัดนะคะขึ้นมาเพื่อเพื่อให้ลูกมีความเข้าใจว่าสระอีเนี่ยอยู่เหนือเส้นบรรทัดนะคะเนื่องด้วยว่าน้องมิกกี้ตอนนั้นนะคะยังมี ความสับสนนะคะในเรื่องของการวางสระว่าอยู่บนอยู่กลางอยู่ล่างนะคะแม่โก้ก็ทำสื่อตรงนี้ให้ลูกนะคะ ปรากฏว่าค่ะตอบโจทย์เลยค่ะนะคะไปโดนต่อมอะไรของลูกก็ไม่ทราบค่ะนะคะทำให้น้องมิกกี้มีความรู้สึกว่าอยากเขียนอยากอ่านนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของสระนะคะแล้วหลังจากนั้นแม่โก้ก็เริ่มต้นค่ะเริ่มต้นใส่ข้อมูลแล้วก็เริ่มต้นสังเกตลูกว่าลูกชอบสื่อการสอนในลักษณะไหนนะคะทีนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะลองไปปรับใช้ดูนะคะ ปรับใช้ยังไงหมายความว่าไม่ต้องจะไปหาคอมพิวเตอร์ หรือว่ามาทำสื่ออะไรแบบนี้ให้มันวุ่นวายนะคะ ปรับใช้หมายความว่าปรับใช้ในเรื่องของการสังเกตนะคะ หรือรอค่ะ รอให้ลูกมีความพร้อมจริงๆนะคะ ในเรื่องของการสนใจ ใน ในเรื่องของการที่จะ อ่า กลับมาสู่ในเรื่องของการเขียน หรือว่าการอ่านหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่าข้ามไปนะคะ อย่าข้ามไปหมายความว่าวันนี้ให้ลูกระบาย ลูกไม่ระบาย ข้ามไปเอาอย่างอื่นมาเสิร์ฟให้ลูกเลยค่ะ วันนี้ให้ลูกไม่เขียน ให้ลูกเขียน ลูกไม่เขียน ให้ลูกวาด ลูกไม่วาด ข้ามไปทำอย่างอื่นแล้วไม่กลับมาเนี่ย แม่แม่โก้ก็เคยเจอโมเมนต์นี้นะคะ แนะนำค่ะ ให้กลับมา ให้กลับมาโฟกัสลูกใหม่นะคะ ในวันที่ลูกพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ลูกไม่เขียน ลูกไม่อ่าน ลูกไม่วาด ลูกไม่ทำกิจกรรมใดๆณวันนี้ หมายความว่าลูกอาจจะยังไม่พร้อมณวันนี้นะคะ กลับมาค่ะ กลับมาส่งเสริมลูกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ